ทุกคนจ้า
ใจ และเธอก็ทำให้ฉันสดใสละเลย
สวัสดีจ้าทุกคน
ไหนไหน ใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันก็มองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือวันหนึ่งและรักฉันในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันอย่าไปคิดเอาเธอมาคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือวันหนึ่งแค่เห็นหน้าเธอฉันก็ชื่นใจ ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน
엄마, 나 좀 도와주면 안 돼? 이게 있잖아. 이게 이렇게 넘어, 여기 테이프 붙여야 돼. <laughs> 이게 넘어가. 가민 양. 후. 아, 가민 양. Number 6 ค่ะทุกคนจ้าสวัสดีจ้าทุกคนจ้า
20 วิสุดท้ายค่ะทุกคน
เร็วพี่ 30 วิ
พยายามค่ะค่ะ
เร็ว เร็วโอ้ย
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ weekly แจ็คค่ะกามินค่ะ
โอ้ย
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
Let's go
เป็นยัง
ว้าย
17 17
ปอเต้สวัสดีค่ะสวัสดี dayg ทุกคนนะคะ
คุณค่ะเดจีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Okay, everyone.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ใจซอง
ว้า วว้า
คิว
ว
คุณสวัสดีค่ะขอบคุณ
โอ้ทุกคนโหดมาก
โอ้
ทุกคนโหดมาก 3 วิสุดท้ายค่ะ
โหดมาก
ขอบคุณอุนไอลิกนะคะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ว้าว
ว้า ว Thank you
ขอบคุณนะคะพี่แทน
MVP
จ้าชาพค่ะเมจิค่ะ
ไทยขอบคุณหนูเจสซี่ เจียวกะเพรา
โอ้
เจ
ชาตรี
แม่จ
มินค่ะซูชิค่
พี่เซง
ี
เอเล็กซ์ไมมิน
ะ
พี่แซมเมส
โอเคชื่อ
그래서 ไม่มี
ไซพี่ออสนะ
ละส
ไม่มี
ี
คะ
ค่ะไม่มีไม่ไม่มีค่ะมุคิค่ะอุซาบงค่ะจูโนค่ะ thank you
นะคะป้าป้าแม่จีฮันเจทำไมซูชิ ป้าป้าฮันนี่มายัน
สวัสดี
จง
โกโก
ค่ะแพน
ค่ะ
โก
เตอร์
ค่ะ thank you everyone
จูโน
ขอบคุณทุกคนค่ะ
เก่งมาก โอเค ขออีกแมตช์หนึ่ง best of three นะ best of three
มาสิมาสิไปเลยไปเลยลุยลุยลุย
มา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  ได้ได้ดูถึง 4 ทุ่ม
Everyone ค่ะ let's go 3 4 5 ค่ะทุกคนจ้า page family ค่ะ
เจียวกะเพราขอบคุณนุขอบคุณกราบค่ะ
let's go come in ชัน
โอเคโอเค
พี่เมไซขอบคุณค่
ตรงกัน
ฉันก็ลุ้นไปด้วย
ะ
โอเคครับ อ่ะงั้นสบายสบาย
ไปค่ะทุกคนลุย
ห้องน้ำ
Let's go let's go let's go โอ้โห
ค่ะ
โอเค dayg เราทำได้ได้ตลอด
พี่เจ้ากะเพราขอบคุณค่ะ
เออเจไม่ค่อยเข้าใจไง
ขอบคุณค่ะ
ทุกคน let's go เร็ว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 
เมจิค่ะสวัสดีจ้าคุณค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีจ้า
ไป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 สวัสดีค่ะไปเลยน้องมาแล้ว let's go
32 คนค่ะ
32ค่ะ
ห้อง
เฮ้ย
32
บินห้องกามินนะคะห้องบินห้องกามินค่ะ
มาเร็ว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 อัพเร็วอัพเร็ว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 โอเค
32 ค่ะทุกคน
พี่ตีตูนสวัสดี
โอเคโอเค
ค่ะ
ค่ะ
ให้โล่งใจหน่อยเข้าใจโอเคครับ
ใจขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แจ้งข่าวเจ๊ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ขอบคุณนะ
พี่รันขอบคุณครับ
เขาไง ไปไปเร็ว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 
สวัสดีจ้าทุกคนจ้า everyone ค่ะ
let's go let's go
สวัสดีจ้า hi everyone ค่ะ
โอเคไม่มี bonus time นะ
เก่งมาก
สวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้ ฮันจี
ว้ายทำไมคะแนนโหดขนาดนั้น
โอเคเจ
ขอบคุณค่ะ thank you ฮันจ
ดูคะแนนเราก่อน
คูณ 3ค่ะทุกคนคูณ
ี
ครับขอบคุณค่ะ
3 ค่ะ
สวัสดีจ้าฮันจีขอบคุณ
ครู
เอามีนวมละ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ thank you
หนูเจสซี่ thank you หนูเจสซี่
Triple 20 20
thank you ค่ะ
ยินดีค่ะ พี่แทนไทยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ว้าว so strong
โอ้ยเอาแล้วขอบคุณค่ะ พี่แทนไทยขอบคุณค่ะ พี่เจ้าพอขอบคุณค่ะ
Thank you so much ค่ะเมจิค่ะ
Let's go let's go let's go
คูณ 3นะคะคูณ3 หนูเจสซี่ thank you
แรงมา ก
เมจิค่ะขอบคุณค่ะ thank you ซัพพอร์ต thank you นะคะขอบคุ้ณค่ะ
โอ
โอ้
Oh my god เมจิ
เขามีอีเวนต์กันอะ
โยโรสวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้
โฮก
อีเวนต์เขา
โอ้
จับขอบคุณค่ะฮันจี thank you so much
น่ากลัวมากเกาหลีอะ
คะแนนโหดมาก
ค่ะ my god
โหดมาก
ไปค่ะ ไปค่ะทุกคน
โอ้โห
tap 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 ลูกน้อง tap tap กันแล้ว
ฝากแท็บจอกันหน่อยนะคะทุกคน
ตื่นเต้นไปด้วยตื่นเต้นกับคะแนนเขานะ
ใช่
ยังสู้กันไม่ได้นะขนาดแต้มสูงเขายังสู้เขาไม่ได้เลยนะ
คะแนนโหดมาก
호그자
เกาหลีแรงมาก
คะแนนโหดมาก ใช่ค่ะใช่โอ้ยแต่เขาตัวท็อปอยู่แล้ว
เขาแข่งกันสุด
เคยเล่นด้วยก็แบบคะแนน
ๆเออ
ใจขอบคุณ
ประมาณนี้
호그
ค่ะ
ใช่ใช่
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุก
호 그 여 기 두 분이
โอ้โห
ห้องเลยสวัสดี
ค่ะทุก
MVP
คน
คนจ้า
เต็มเลย
จากห้องพี่แล้วก็กามิน
호그 จ้า 두
เอเล็กสวัสดีครับ
สุดๆกามินสุด
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเปิดมงให้ดูเดี๋ยวรอ PK เสร็จก่อนนะทุกคน
Thank you so much ค่ะเมจิค่ะฮัน
ทุกคน let's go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 
ยศพลสวัสดี ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ Thank you so much everyone ค่ะ
สวัสดีพี่ ยศพลค่ะ เก็บหน้ามา
มาก
เปิดหน้ามาก่อน
ขอบคุณค่ะเดจี
เปิดเมงรับซับก่อน
ขอบคุณนะคะ
thank you thank you มากเลย
เบนโตสวัสดีครับ
Thank you
กามินมีอีเวนต์ยินดีค่ะยินดี
ใช่ใช่มีอีเวนต์มีอีเวนต์โทษทีแบบแรง
ตอนนี้สุดยอดมาก
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อ่า พี่เบนซ์ขอบคุณครับ
ๆว้าว so strong เก่งมาก
พี่เซนขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ค่ะ everyone ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
หนูเจสซี่ขอบคุณค่ะพระรามเดจีขอบคุณค่ะ
โฮคือขอบคุณค่ะเมจิค่ะขอบคุณค่ะฮันจิค่ะขอบคุณค่ะ thank you มากๆค่ะ
ขอบคุณ ที่มาเคาะจอเคาะใจกันนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเดจีน่ารัก
ใช่เดจีแบบมาเคาะ
น่ารักน่ารักหัวใจส้ม
จอทีแบบ โหดมากเคาะกันโหดมาก
ฮันเจ ฮันเจฮันเจมินค่ะฮันเจมินฮันเจมิน thank you I'm sorry ฮันเจฮันเจซับซ้อนซับซ้อนค่ะทุกคนจ้าฮันเจมินค่ะเจ
ยินดีครับ
ฮันเจมินโอเค
พี่เซนขอบคุณค่ะพี่ทีโร่ทีโร่เหรอคะขอบคุณค่ะ
ฮันเจมินค่ะขอบคุณค่ะกามินกามินมาแล้วค่ะทุกคนจ้า
น้องพี พีขอบคุณฮะ
I'm here here I am.
ใจ
ซันนี่เดจีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค Thank
อู้ ขอบคุณ dayg ทุกค
Let's go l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 et's go
น พลังขอจอสุด
เรามี booster เรามี booster สายฟ้าตำแหน่งสอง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  Let's go let's go โอ้โหฟิล์ม
ๆอู้
우와 우와
let's
คะแนน
우와 우와 미 미 벌써 미미 벌써 ค่ะทุกคนจ้า
go let's go let's go โอ้
อ่ะ 20วิสุดท้าย
โอเค
เร็วมี
ค่ะทุกคน
활동 하 태양 카 ทุกคนจ้า
30 วิ คนเร็ว เร็วโอ้ย
ไม่เป็นไรทุกคนไม่มี
ตอนนี้ weekly 7ค่ะกามิน
โอ้
คน
ค่ะ
ย
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
Let's go
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง Thank you so much ทุกคน
ว้าย
17 17
ปอเต้สวัสดีค่ะสวัสดี dayg ทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะเด็กดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค everyone.
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใจซอง
ว้า วว้า
คิว
ว
คุณสวัสดีค่ะขอบคุณ
โอ้ทุกคนโหดมาก
โอ้
ทุกคนโหดมาก 3วิสุดท้ายค่ะ
โหดมาก
ขอบคุณอุนไอลิกนะคะ
Thank you ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ว้าว
ว้า ว Thank you MVP
ขอบคุณนะคะพี่แทนไทย ขอบคุณหนูเจสซี่
ค่ะเมจิค่ะ
เจียวกะเพรา
โอ้
เจ
ชาตรี
แม่จ
มินค่ะซูชิ
พี่เซง
ี
ค่ะ
เอเล็กซ์ไมมิน พี่แซมเมส
โอเคชื่อ
ขอบคุณค่ะไม่มี
ไซพี่ออสนะ
ลัสซ
ไม่มีค่ะ
ีกนะคะ
คะ
ไม่มีไม่ไม่มีค่ะมุคิค่ะอุซาบุนค่ะจูโนค่ะ thank you
ป้าป้าแม่จีฮันเจคอมเมซูชิป้าป้าฮันนี่มายัน
สวัสดี
ส้ม
โปโป
ค่ะแพน
ตาค่ะ
โป
เตอร์
ทุกคนค่ะ thank you everyone ค่ะ
จูโน
ขอบคุณทุกคนค่ะ
Thank you นะคะ
ยินดีค่ะอนันไต